ที่มอบ
เจ้าก็จะถ่าย
ของขวัญนะครับ ในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
เจ้ย จำปาดงนะคะ โอ้โห อยู่อย่าง แบบ เนาะนางรำก็โอ้โหพระก็
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ
ฉันภัตตาหาร เสร็จแล้ว
ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ
ไม่ได้ไลฟ์สดบอกพี่ไม่ไลฟ์สดเลย
นี่ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาร่วมทำบุญ
เพิ่นไม่ได้ stop
stop ละ
นะคะทำบุญตักบาตรเช้านี้นะคะ แล้วก็
สำหรับคลิปนี้นะคะ
มาร่วมอวยพรวันเกิดให้คุณลุงด้วยนะคะ
ก็ดีใจกับลุงป้านะคะ
ก็
ที่
ในนามกลุ่มนางรำนะคะแม่บ้านสรศรีนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณลุงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองครัวของคุณลุง ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ผ่านอุปสรรคทั้งหมดทั้งปวงไปได้ด้วยดีนะคะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณทีมแม่บ้านนะครับที่
คนอวยพรน้ำตาไหลแล้ว
บ้านสรศรีนะครับ ซึ่ง นะภาพสวยๆที่เราเห็นก็คือฝีมือของแม่บ้านครับ
ก็นะครับ นะครับเดี๋ยว
คุณเป็นคนดี นะไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องที่อะไรนะเนี่ยคุณครูสอนไว้
ทำได้เหรอ
ถูกแบบนี้หนูก็ได้แล้ว
โอเค
ใช่ปะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวก็หมด นะ ลุงพล
อ๋อเขามารวมกันอยู่แห้งหมดแล้วเหรอเขาสั่งหมดแล้ว
พี่อ่ะ เขาซึ้งใจมากกว่าตอบอีก ไม่แทนมือถือเล่น
เดี๋ยว
เขาพอไม่ธนาสนใจแล้ว
ใช่ใช่
เราจ่ายห้องกับผมเนี่ย
โอเคนะครับ
เขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะ
อันนี้ผมก็ยังไม่ได้จ่ายเตื้อ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ
ไหม
ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านเลยนะครับ
ของพี่สิ
ด้าน
แล้วของผม
หน้าองค์พระนะครับเรียนเชิญนะครับ
ไม่วัฒนา
ทางนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นะ
เข้ามา
ใส่นี่ก็ได้
ขอบคุณแม่วัฒนานะครับแวว
ข อพี่น้องเรานะครับเก็บสำรับให้
ใส่นี่ก็ได้
นะครับคุณพ่ออนุวัฒน์ด้วยนะ
ด้วยนะครับ ยกสำรับเลย
ตาซึมแล้วนะคะตอนนี้จ้า
เลือกผู้ชาย
เดี๋ยว
ผู้ชาย
น้ำตาซึมแล้วตอนนี้
นะครับให้รู้ว่าเป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงไม่ต้อง นะครับเดี๋ยว
ครับผม
แป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวมอบอีกทีนึงก็ได้ มอบเลยใช่ไหม
โอ้ลุงคล้องพวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยแล้ว
1 บาท ผ่านแอดแอน
ทั้งช่อดอกไม้ทั้งพวงมาลัย
เฮาเลยนะเลย เฮาเลยนะเลยเฮาเลยกินข้าวมึงเลย
อ่ะ
ขอเรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านนะครับเข้ามาด้านใน
คุณพี่แอนนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ
พี่น้อง
เลยนะครับ
ที่
กินมองได้
นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ช่องพี่แอนได้มอบรางวัลให้อีก 10,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับคุณพี่วัฒนานะครับคุณเหนียวนิ่มและก็คณะนะครับคุณอิสระนะครับคณะที่เดินทางมานะครับมาร่วมกันนะครับเบิกเนตรนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปส่งพระเพราะว่าท่าน
ก็ตอนนี้บรรยากาศก็เรียบร้อยนะคะ เริ่มเก็บภัตตาหารสำรับออกมาแล้ว
เป็นงานของไอ้ เอาลูกเลยจะไปส่งหลวงพ่อก่อน เอาไอ้ตัว ไอ้ตัวออกได้เลยรถคันนี้
นี่แหละค่ะหาที่วางได้เลย ข้างนี้ก็ได้แล้วมั้งจ้า
ข้างในเนาะ
วางต่อได้ไหม
ครับ เหมาะเข้ามาเลย
รถพอใจพ้น
อุ้ยกุญแจรถกระบะใช่ไหมครับ
เอาไม่รู้แล้ว
ถามพ่อยังพ้นนะ
อยู่กับลุง กุญแจกระบะเหรอ
กุญแจรถกระบะใช่
ทำเล่า
เอาไหม
กระเป๋าแล้ว
เพื่อนถือออก
กระเป๋าไอ้ พี่บอยเล่าหน่อยไหม
ไปเอากุญแจรถกระบะมาดู ยาชิ
อยู่กับลุง
อยู่กับเพื่อน
นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับมายืนนะครับ พนมมือเดี๋ยว
สวัสดีนะคะ
นะครับ
รถคนที่ออกเพิ่นต้องขับเร็วๆนี่แหละรถมาอยู่นี่น่ะ
ท่านเบิกเนตรนะครับ
โอ้ยของกาแฟจังเดินตรงนี้
กระเป๋าพี่บอยอ่ะ
ยังไม่เที่ยงครับผมยังไม่ได้ทานเลย
ลุงร้องไห้ไปหนึ่งยกแล้วนะคะพี่
พี่เอาลงไว้บนเก้าอี้ดิ
อันนั้นกองกองไม่ใช่ใช่ไหม ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ มาจะลงนะคะ พี่สุพิสาได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอให้คนที่อวยพรสุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะรวยๆนะคะ
แก้วกาแฟแก้วนึงนะ
เดี๋ยวเราจะทำพิธีเบิกเนตรทั้งหมดนะครับสามองค์ด้วยกันนะครับองค์ใหญ่ก่อนนะครับแล้วมา องค์ด้านขวามือแล้วองค์เล็กนี่นะครับ
เบิกเนตรค่ะต่อ
เปียก
ค่ะเบิกเนตร
เปียกไม่เป็นหรอก เปียกเลยเดี๋ยวไม่สบาย
ถ้าไม่ทักฉันไม่รู้จักนะ
ดูทุกวัน
ก็เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สุกี้ดูกล้องไอ้ย่า
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคย่าย่าไปเลยไปเลย
จ้า นี่แม่มันหินมาก ยกเข้ากล่องแล้วเสร็จ
พี่แมงคอสวัสดีค่ะพี่อำไพสวัสดีนะคะ
เอาฝากด้วย
ได้ค่ะ
ขอให้ได้หนึ่งคลิปนะเอาเครื่องนี้ถ่าย
โอเคโอเค ลงไว้แล้วใช่ไหมคะ
เนี่ย
เชิญนั่งเลย
มันยังไม่รู้มันไม่ซาเลยนะฝนนะ
เอาข้าวกล่อง
ยังดีกว่าที่มันลงหนักเนาะ
ค่ะ
หมูปลาเลยครับผม ได้ไปเยอะ ได้ไปเยอะ
นี่ตอนนี้เป็นพิธีเบิกเนตรนะคะ ขององค์พระ
ต้องรับบ่ครับ นั่งรับ นั่งรับ ไหนจืนก็จืนแฉะก็แฉะ อย่างยาก
ย่างยากหลาย โอ้ย
วัดตกกับขึ้นเที่ยงขึ้น เที่ยงขึ้นไม่ได้นอนเลยเราขึ้นเราฝนตกไฟดับ
ตอนนี้เป็นพิธีเบิกเนตรนะคะพี่
ดับข้าวเดียว ดับเมื่อถึง10 นาทีดอก
น้องอยาก ระวังนะเดี๋ยวล้มแล้วลำบาก
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอเคสวัสดีนะคะ ตอนนี้พิธีข้างในศาลาก็จะเป็นพิธีเบิกเนตรนะคะ สวัสดีค่ะเราเข้าสู่ช่องป้าไทยบ้านค่ะ ตอนนี้พิธีเบิกเนตรในศาลานะคะ ทุกคน อันนั้นของยาชี พิธีข้างในจะเป็นพิธีเบิกเนตรนะคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ F นะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีเดินทางมาถึงนะคะพระคุณเจ้าก็ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเป็นพิธีสำคัญนะคะ เบิกเนตรองค์พระแล้วก็ฉลองศาลาไปพร้อมๆกันนะคะพี่ๆ โอ้ขนลุกเลย แม่เข้าไปข้างในได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรกัน เปียกไม่อยาก
ตอน
ตกฝนนะลูก
อ๋อค่ะ
ตรงนี้หน่อยดู
เอาร่มกลางไปก็ได้ แต่ว่าตรงนั้นน้ำมันขังไม่ได้คุม เดี๋ยวรองเท้าเปียก
ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนะครับทำพิธีนะครับทำการเบิก เนตรพระพุทธรูป จำนวน 4 องค์นะครับก็จะมีปาง ประทานพรปางปราบมารปางพระมหาจักรพรรดิแล้วก็ ปาง นั่งสมาธิ
ตอนนี้เป็นพิธีเบิกเนตรนะคะ ตอนนี้ทีมข้าวกล่องเราก็มาแล้ว ข้าวกล่องช่วงเช้าจะเป็นข้าวกล่อง200กล่องนะคะ เรียบร้อยทีมคนย้ายข้าวกล่องเราก็มา ทำพิธีฝนตกชุ่มฉ่ำทีมข้าวขนข้าวกล่องเราก็มาแล้ว200กล่องนะคะที่เตรียมกันไว้เมื่อเช้า วันนี้บุญใหญ่เลย
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
พี่อรพินวันคล้ายวันเกิดของปีนี้ขอมีความสุขร่มเย็น เรื่องราวที่ไม่ดีจะไหลไปกับสายฝน เบิกเนตรเบิกธรรมมีชีวิตที่รุ่งเรืองกิจการค้าขาย มีสินค้ามากมายขายดิบขายดี มีทรัพย์สินมากมาย มีเมืองมิตรที่ดี มีผู้ใจดีขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ คำอวยพรของพี่ๆแม่ๆ FC สัมฤทธิ์ผลนะคะ แล้วก็ส่งถุงคลุมให้กับแม่แม่ FC ด้วย
จำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
ถ้าจำไม่ได้ก็คือ
จำได้ค่ะ เดี๋ยว
พี่กี้คะขออนุญาตลงไลฟ์กันนะคะ
แจกข้าวกล่องนะคะที่เราช่วยกันทำนะคะ
แม่บุญถิน เห็นขายหน่อไม้อยากอุดหนุนจังเลย
เราอยากกินเห็ด
มาอยู่ค่ะ ยังเหลือเต็มเดี๋ยวก่อนจะกลับ
แจกนะคะข้าวกล่องจะมีกะเพราหมูกะเพราไก่นะคะ เดี๋ยวนั่งโต๊ะกินข้าวตรงนี้ค่ะ เอาข้าวกล่องนะคะ นี่
ไม่เอาค่ะ จะกินแกง
ค่ะ นี่มันมีแกงหวายต้มปลา
เราจะกินแกงหวาย
เดี๋ยวค่อยนั่งโต๊ะกินเนาะ
เราก็ลังเสียใจว่าเห็ดหน้าเห็ดหมดแล้วนะ ถ้ามีเห็ดอ่ะจะได้
กราบขอบพระคุณนะคะแม่ดาก็ไม่ได้อ่านอะไรเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะคุณ พระยอมคุณ การจมนนะคะ
ก็นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ถ่ายคลิปเลยถ้าเราเริ่มตั้งกันแล้ว
เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา